กับสวัสดีกับสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ก็มาพบกับ JohnnyX นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า ROV และผมจะ รีวิว ซุปเปอร์ฮีโร่นั่นเองนั่นก็คือซุปเปอร์แมนครับผม มา ดูการรีวิวของผม ดูครับผม นี
This looks like a job for Superman.
่ อย่างเท่ นี่อย่างเท่อะ คือแบบซุปเปอร์แมนมันมาแล้วอะช่วงนี้โคตรเท่เลย ดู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 นี่ โอ้โห กล้ามเป็นมัดมัดอะทุกคนเราคิดดูดิสภาพซุปเปอร์แมนผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูในตัวเกมนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันเนาะ
Welcome to Arena of Valor.
เอามาครับผมมาครับเราเข้ามาในตัวเกมไปที่เรียบร้อยนะทุกคนมาถึงแล้วก็บินเลยนะผมอันนี้คือ skill ในการบินนะผมจะ up เป็น skill 2แล้วกัน skill ที่2นั่นก็คือ การพุ่ง เข้าหานะทุกคน
No one is above the law.
เนี่ยพุ่งเข้าหา มาวัดกันว่าใครจะอึดกว่าใครหรอพ่อหนุ่ม วัดกันหรอว่าใครจะอึดกว่าใครอะพ่อหนุ่ม แต่วัดกับพี่มันก็ยากไปหน่อยนะ อยากวัดอย่าวัดเลยอย่าวัดเลยพูดตรงๆพูดตรงๆอย่าวัดเลยพูดตรงๆอย่าวัดเลยอย่าวัดเลย เจอหมัดแห่งทุหมัดแห่งยุติธรรมมา หมัดแห่งความยุติธรรม มาใน ฉีดไปหนึ่งที ฉีดไปดิ ฉีดไปดิ ดวงตาแห่งความชั่วร้าย ฉีดไปหนึ่งที โดดเข้าไปปาดครับผมนี่เป็นไงเอ้าบอกเลยว้าว มันดุเดือดตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอพ่อแม่พี่น้องยังไม่ทันเวลสี่เลยเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ฉีดไปหนึ่งที มาในความยุติธรรมชาติไปหนึ่งช็อต เดี๋ยวผมเคลียร์ล่อหน้าไป มาในความยุติธรรมช็อตไปหนึ่งช็อตบาดครับผมนี่ เป็นไงอะเป็นไงอะคือแบบว่าบินมาช่วยตรงกลางโคตร โคตร ไวอะ
I fight for truth and justice.
First blood.
เนี่ยเป็นไงอะ บิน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  คือซุปเปอร์แมนนี่การบินคือการได้เปรียบของเกมซุปเปอร์แมนตัวนี้
An ally has been defeated.
เราต้องบินเท่านั้น เฮ้ยทีมเรามันจะตายกันหมดเลยนะเฮ้ยเกินไป
Right.
An ally has been defeated.
เกินไป
ไปที่ไหน
เหาะดิซุปเปอร์แมนได้เวลาบินแล้ว
An ally has been defeated.
ทุบไป กระจาย กระจายมาในความยุติธรรม รอให้จอนอืดก่อนรอให้จอนอืด ก่อน
An enemy has been defeated.
มาดิมาดิมาดิจริงๆมาตัวตัวมา มา
Do what's right.
เดี๋ยวมาในความยุติธรรม เอามาดิมาดิมาดิ จะวัดเหรอจะวัดเหรอ มาในความยุติธรรม คือมัวแต่หนัวเนี้ยอยู่ตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูตอน warp นะ ดูดิตอน warp ไปทำแบบนี้เว้ย
Been defeated.
แล้วมันก็จะพุ่งไปทุกคนดู step ภาพเขาให้เป็นไงอะครับเหมือนแบบบินขึ้นมาอะนะ
Enemy has been defeated.
Do what's right.
เท่เลย
Enemy double kill.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะช่วยเพื่อนผมดู
An ally has been defeated.
step ในการช่วย ดู step ในการช่วยซะก่อนเนี่ยเห็นไหมมันเจอผมมันก็กลัวหัวหดไปแล้ว มันเจอผมมันก็กลัวหัวหดไปแล้ว ผมจะไปข้างล่างอย่างเร็วไปข้างล่างอย่างเร็ว ดูครับผมดูครับดูซุปเปอร์แมนมาดูซุปเปอร์แมนเนี่ยครับผมได้หนึ่งตัวแล้วไงแล้วไงกลัวหัวหดกลัวหัวหดไปยังไงอะครับโอ้โหดูดิผมบอกเลยเนี่ยว่าซุปเปอร์แมนมันยืนหนึ่งยืน เนี่ยครับผมอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย เกือบตายทุกคนแต่ไม่ตายว้าวเป็นไงอะครับ
Destroyed a tower.
โอ้โหเกินไป
An enemy has been defeated.
ไอ้จะหนีเหรอ หนีเหรอต้องประมาณวิ่งเข้าหาแล้วก็ปัดไปครับผมเป็นไงอะครับผมในป้อมจอนก็เอา โอ้โห
Your tower has been destroyed.
ในป้อมจอนก็เอามันทำได้ไงอะเฮ้ยถ้าไม่ใช่ซุปเปอร์แมนผมทำไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยมาดิเอาไปแล้วหมดละ เอ๊ะอะไรอะ อย่าครับผมอย่านิ่งๆอย่านิ่งๆมานิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่มานิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ยังไงสลัดไป สลัดผักสลัดผักสลัดผักได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ครับผมผมโดนก่อน ผมได้หรือเปล่าผมได้หรือเปล่าแต่ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ยังไงครับผมยังไม่ตายสักตัวแล้วก็ไปครับผม ไม่รอดผมว่าไม่รอดผมว่าไม่รอดตัวนี้ไม่น่าจะรอดสำหรับผมโดนฉีดแล้วยังไงโอ้โหไม่ทันผม ไม่ทันเขาผมว่าไม่ทันเขา อันนี้ผมรอดแล้วผมรอดแล้วยังไงผมรอดแล้วยังไงผมฉีดดิผมฉีดแล้วยังไงครับผมวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปแล้วก็ปัดเลยมัดยุติความยุติธรรมความยุติธรรมฉันอยู่ไหนวิ่งหนีก่อนปับพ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 ับเพื่อการห่อครับผมเหาะเรียบร้อยฉีดเข้าไปหนึ่งนี่ก่อนนี่ก่อนจังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมกลับมาครับผมแล้วยังไงแล้วยังไงผมฟาดเข้าไป ยังไงครับผมมีคนช่วยไหมมีคนช่วยไหมมีคนฉีดอยู่มีคนฉีดอยู่มีคนฉีดอยู่แล้วผมกำลังไปครับผมเรียบร้อยอีกหนึ่ง ยังไงครับผมนิ่ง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 อยู่แต่ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันเพราะว่าคอแหบแล้วครับผมเฮ้ยยังไม่กลับครับผมยังอยู่ตรงกลางได้อยู่เคลียร์คลิปกลางก่อนครับผมตอนนี้เคลียร์คลิปกลางเคลียร์คลิปกลาง อุ้ยสะดุดสะดุดสะดุดแล้วยังไงผมไม่ยอมแพ้ผมไม่ยอมแพ้แล้วยังไงครับผมบ้านได้อีกหนึ่งโอ้โหเกินไปหรือเปล่า5 kill แล้วครับตอนนี้ ซุปเปอร์แมนผมมันเกินไปหรือเปล่าแต่โอ้โหฉีดไปหนึ่งครับผม จังหวะนี้จังหวะนี้ ถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม อิช สลัดด้วยหมัดยุติธรรมครับผมความยุติธรรมฉันอยู่ไหนความยุติธรรมฉันอยู่ไหนความยุติธรรมฉันอยู่ไหนโอ้โหผมไม่รอดไม่รอดความยุติธรรมฉันอยู่นี่ไงแล้วยังไงครับผมฉีดเข้าไปไหวเปล่าไหวเปล่าไม่น่าจะไหวครับผมมองคอคาบก่อนแล้วงานจังหวะนี้ ตรงกลางต่อบอกเพื่อนมารวมกลางครับผมมาครับผมไปแล้วผมเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบจริงหรือเปล่าได้เปรียบจริงหรือเปล่าไม่สนใจครับผมตอนนี้วิ่งเข้าไปฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปไม่สนใจจอนวิ่งเข้าไปครับผมโอ้ได้หนึ่งได้หนึ่งแล้วก็ฉีดครับผมตอนนี้ อย่าห้าว สายฉีดสายฉีดเอาไว้เอาดิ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  อย่าเปรี้ยวครับผมอย่าเปรี้ยวครับผมอย่าเปรี้ยวนั่นแหละครับผมแล้วก็หนีก่อนหนีก่อนจังหวะนี้จังหวะต้องหนีแล้วจังหวะนี้ สามคนครับผมไม่ลงผมบอกได้เลยผมบอกได้เลยบอกได้เลยบอกได้เลยจอนพูดได้เลยจอนพูดได้เลยเอาจอนไม่ลงหรอกเฮ้ยหนีก่อน จังหวะนี้มันไม่ใช่จังหวะของจอน
Bloodbath. An enemy has been defeated.
เอาตายอีกหนึ่ง โอ้น่าจะจบคลิปได้อะน่าจะจบคลิปได้น่าจะจบป้อมได้ทุกคนเอาละครับผมจังหวะนี้ กดไลค์ให้ก่อนเลยกดไลค์ก่อนเลยเพราะว่าเราจะมาจบเพราะว่าเราจะมาจบกันแล้วจะมาจบกันแล้วเหรอจะมาจบเอาดิเอาดิเอาดิ ผมบอกแล้วว่าจอต้องเหาะจังหวะนี้จอต้องเหาะซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริงซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริงโอ้โหครับผมคลิปยังไม่มาแต่ จะแพ้แล้วล่ะจะแพ้แล้วล่ะดูทรงรู้ดูจากทรงจอนก็รู้แล้วว่าคุณจะแพ้แล้วไม่ยอมแพ้หรอนี่ครับผม คือการกดคลิปการเล่น ซุปเปอร์แมน เกินไปหรือเปล่า โอ้โห พากซะเหนื่อยเลยทุกคน โอเคทุกคนอย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe กระดิ่งนะครับผมบ๊ายบายครับ
I'm just a boy from Kansas.